จัดเต็มครับ บอกไปเลยครับ นี่ครับ เราใส่ลงไป เป็นไงครับ หน้าตาน่ากินไหมครับ สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะ JOH DA CHANNEL นะครับ ทุกคน วันนี้มาอีกแล้วครับ ผมนี่แหละครับ JOH DA CHANNEL นะครับ วันนี้มาอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาทำยำมะม่วงนะครับ ทุกคน บอกไปเลยว่าผมจัดหนักจัดเต็มนะครับ ร้อนๆ 43 องศา เจอกับยำมะม่วง ใส่พริกเยอะๆ ดูสิครับ จะมาแค่ไหนทุกคน นี่ผมพร้อมแล้วครับ อุปกรณ์นี่คือ นี่ ครบ นี่ครับผม แล้วนี่สด นี่ แล้วก็อันนี้มีด โอ้ย ไหวเลย ใหญ่เกิน นี่คือมะม่วงเว้ยทุกคน นี่ไง บอกเลย จัดหนักจัดเต็มวันนี้ นี่มะม่วง เฮ้ย นี่ทุกคน พริกเว้ย นี่ใส่พริกเยอะๆ จัดหนักจัดเต็มเลย บอกไปเลย นี่ไงทุกคน พริก เห็นไหมครับ บอกไปเลยว่าวันนี้จะทำแบบแซ่บอีหลีเลยนะครับทุกคน ทุกคนต้องรอดูนะครับ นี่มะม่วง นี่ครับ ผมจะจัดหนักจัดเต็ม ดูสิครับ โอเคไหมครับ ดูสิครับ นี่ นี่ นี่คือมีด ผมจะซอยแล้วนะครับทุกคน ดูให้ดีนะครับ นี่ทุกคน นี่ทุกคน ได้แล้วครับ ผมบอกไปเลยนะครับ ว่าผมจะใส่พริกเยอะกว่าใส่มะม่วงนะครับ ดูสิว่าผมจะกินได้หรือเปล่า หรือว่ายังไง ดูจะมาแค่ไหนนะครับทุกคน บอกว่าดูได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือมะม่วงนะครับทุกคน จัดหนักจัดเต็มครับวันนี้ เฮ้ย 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 เอาละครับทุกคน ผมซอยรอไว้ก่อนเลยนะครับ บอกไปเลยว่าผมใช้มะม่วงแค่สองลูกเองนะครับ ที่เหลือผมใส่พริกเยอะๆ นะครับ ว่า มะม่วงกับผมนี่ใครจะแน่กว่ากันนะครับ วัดดวงกันไปเลยนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้มีดนะครับ ทุกคนสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมเอามีดมันใหญ่ขนาดนี้ ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับ ผมแค่ไม่มีมีด ผมเลยใช้อันนี้แทนนะครับ ครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ วันนี้ผมบอกไปเลยนะครับ ว่าทุกคนไม่ดูพลาดอย่างแรงๆเลยครับ บอกไปเลย คลิปนี้ผมจัดหนักจัดเต็มนะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมซอยมะม่วงเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ อันนี้นะครับ ผมซอยมะม่วงเสร็จแล้วครับ เหลือแต่ผมจะใส่พริกอย่างเดียวนะครับ ทุกคน นี่ครับ ผมจะใส่พริกแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ บอกไปเลยครับ นี่ครับ เราใส่ลงไป ใส่เยอะๆ นะครับ นี่ครับ พริกนะครับ นี่ครับ สองกำมือนะครับ นี่ ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ ยังไม่พอครับทุกคน ใส่ไปอีก อันนี้ครับ สามกำมือนะครับ อันนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ บอกไปเลย เฮ้ย อันนี้กระเทียมนะครับ นี่ครับผม อันนี้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้ครับ ทุกคนไม่รู้จักใช่ไหมครับ เกลือครับ ไม่มีอะไรครับ ให้ดูเฉยๆ ครับ เดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่พอครับ ใส่เยอะเดี๋ยวเป็นโรคไตนะครับทุกคน อันนี้ครับ ไม่มีรสดีนะครับ ผมใช้นี่ครับ อายิโนะโมะโต๊ะแทนนะครับ ให้วัดดวงไปเลยนะครับ ว่าผมกับอายิโนะโมะโต๊ะนี่ ผมใครจะแข็งกว่ากันนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ วัดดวงกันไปเลยนะครับ ว่าผมใครจะร่วงกับใครนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ใช่ครก ไม่ใช่ผงรสดีอะไรนะครับ อันนี้คือน้ำตาลครับทุกคน ใส่เข้าไปนะครับ เปิดฝาไม่ได้ ที่ไหนเราเปิดได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ผมจะตำแล้วนะครับทุกคน ลุย ดูสิครับทุกคน ฝีมือผมนี่จะขนาดไหนครับ หล่อๆ ขนาดนี้บอกไปเลยว่า ตอนนี้ร้อนจัดนะครับ จัดยำมะม่วงจัดหนักจัดเต็มอีกต่างหาก ดูสิว่าจะขนาดไหนนะครับ จะเผ็ดจะร้อนจะแซ่บขนาดไหน ทุกคนต้องรอดูนะครับ ไม่ดูพลาดนะครับ บอกไปเลย ยังไงทุกคนก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ ที่ช่องทาง JOH DA CHANNEL นะครับทุกคน อันนี้นะครับ ชื่อนี้มีผมคนเดียวนะครับ ฟิว โอ้โห ธรรมดาที่ไหนทุกคนดู ฟิว เอา ไม่ใช่ พลาดได้ไงทุกคน พลาดแค่นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมเทใส่หมดแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ หน้าตาน่ากินไหมครับ พริกล้วนๆ เลยนะครับ บอกไปเลยว่ามะม่วงเยอะกว่าพริก ไม่ใช่ดิ พริกเยอะกว่ามะม่วงครับทุกคน บอกไปเลย ผมจัดหนักจัดเต็มนะครับ วันนี้ ผมชิมให้เพื่อนๆ ดูนะครับ เพื่อนๆ สงสัยว่าทำไมอันนี้คือเอามาแล้วใส่ไม่หมด ผมบอกไปเลย ตั้งโชว์เฉยๆ นะครับ อันนี้นะครับ เอาไปตั้งโชว์เฉยๆ ครับ ผม กินอันนี้นะครับ เอาทุกคน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมจะเริ่ม ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อร่อยครับทุกคน นี่ครับ โอ้ ทุกคน ทุกคนบอกไปเลย ขานี้ก็กินได้นะครับเนี่ยครับ นี่ อันนี้ก็กินได้ครับ โอ้ ร้อน ไม่ไหว เอาทุกคน นี่ครับ อร่อยครับ อร่อยครับ ใครอยากจะกินก็กินนะครับ ร้อนนะทุกคน สุดยอดนะทุกคน มาครับ มาครับ มากินครับ นี่ครับ จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เหลือนิดเดียวครับ อันนี้นะครับ มีอันนี้อยู่นะครับ อันนี้เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ไม่ได้เอามากินหมดนะครับ นี่ครับ เอาไว้ตั้งให้เพื่อนๆหิวมาได้ครับ อันนี้ครับ บอกไปเลยครับว่าเผ็ดสุดจัดครับ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะครับทุกคน อร่อยครับ รสชาติแซ่บมาก แซ่บจนน้ำตาจะไหลแล้วทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้ครับ หมดแล้วครับ ตอนนี้ ยังไงทุกคนก็ ยังไงทุกคนก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ ได้ที่ช่องทางนะครับ JOH DA CHANNEL นะครับ ในเพจก็ JOH DA CHANNEL นะครับ ยังไงทุกคนก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน วันนี้นะครับ สวัสดีครับ